สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดทุกคู่ทุกคนเนาะ นี่อ่อมหอยพี่น้องเอ้ยไปงมมื้อนั่นล่ะ นี่พี่น้อง อ่อมหอย
แก้วก็ไปสุก
อือหือ
น่ากินขนาดเลย
ใส่ผักดังขมลงไปนี่พี่น้องนี่
ว้าก็ใส่ไว้แต่มันสิบ่คมเลย
ร้อย สุกเรียบร้อยแล้วพร้อมกินแล้วพี่น้องเอ้ย อือหือ ข้นๆเลยมื้อนี้
เนาะ จะแซ่บบ่ลูกสิกัน
ลูกพี่เฮาก็อยากเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย
กินตัวไหน กินตัวไหน
มาตักที่หัน
มันม่วงบ่ตัวนี้นะหัว
อืมคงจะไปปลูกอะไร
เออตัวปลูกนะยัง
ต้นไหนน่ะคือเป็นอันเดียวน่ะ
ปลูกแล้วแต่แต่ก็มันก็เป็นหัวเก่ามันหั้นแหละ
มันจะออกลูก
หาก็ออกใบ <laughs> เอามาต้มเลย อืม
อืม
หายากว่ามันกิน
อืม
เพราะว่ามัน ว่ามัน ซ้ำๆกันหันเนาะ
แม่นแต่อยากได้มันเหลือง
เพราะว่ากินมัน
อืม สุกแล้วพี่น้องพร้อมกินแล้ว
แกงหอย
แซ่บนำกัน
บ่บ่ เบิ่งเบิ่งเอาตอนไก่นี่บ่
มาพี่น้องมา มันเนาะ
หาว
มันแก้วที่หัวบ่งามเลยพี่น้อง <coughs> หัวมันบ่งามสบายดีพี่น้องมามา กินข้าวเช้านำกัน
สวัสดีพี่น้องเขา มาได้บัว
โอ้ก็ก่อยลูก
มีแต่เซ่ลูกก็ได้โอ้
เป็นอะไรคือซีใช่แหละเนี่ยกินมาทำหน่อยนะ
ล้างตู้เย็น เออมาฮะ ก็มาเลย นี่ข้าวจิมันบ่กินดอก จะซื้อมาหีบอีกแล้ว มันไม่เลยนะ
บอกกิน
กินน้ำมัน
มันซื้อมาหีบค่ะ
แตงไทยแตงชุก อืม
จ้ะ
เจ๊กับพวกข่าวไม่เรียนมากกิน
เคยกินเคยกินขนมขนม
ไพ่มาสู่เพิ่น
เจ๊แม่ยัง บูมบูมหัวชื่อยังแม่
อืม
ดู
ยุ่ม มาทางนี้
ไปลูกไปเอาไว้
มันลินก็มากิน
จ้าสุจ้าปลาลุงสบายดีแล้วไหมเลยไปน้ำมันสี่กระแดกระแดอยู่
กินเพื่อน
ถามว่าเขาไปใส่ไปเฮียน นี่จะขั้นบัวบ่ละ
อืม
สบายดีปลาลุงกินข้าวนำกันเด้อ
นะไปลูกมาเพื่อว่ะ อืม ก็บอกว่าลุงนะ
อืม
ข้านักเกือบไง อืม
เอาเนี้ย
เอาหอยแล้วเอ้า
หอยมัน
อืม
กินป่ะกินไข่กินป่ะ
ดูจักจอยจำได้
ดูอยู่ได้ไข่
ดูอยู่นะ
หอยคือไข่
จะคม
ไข่งาน
อืม แต่ว่าเขาจังข่าวว่าเขามาเอาไปเป็นทาง
อืม
คุยประตู
เข้ามาเอาไปก่อน
อ่ะเข้ามาอีกทีฮะ
อืม ขาย
เป็นบ่มีหยัง
แฟน
ผมมีว่ากินเนาะ
มัมหยัง
กินจะดำน้อยนะเป็น
มาสิ
เจ้าหน้าเขาเนี่ยไป
กระทาง
สิ
จักเสร็จนะ
สิสิกินหยัง
บอก
กินมันบ่
หอยปัง
กินกินนี่ อยู่สวน
เป็นหอยปังมาเอา
เออหน้ามันเคยใส่แล้ว
อืม
เป็ดขายทงเท่าบาทจะไม่เคยได้ครับ
อืม
ปลาแต่ใจ
หอยปังเหรอ
นี่นี่
ขาย
เห็นหน้าแซงนะ
น่าอยู่โคกเนี่ย
อืม แล้ว
มันสิตุ่มมันกี่เดียวนี่เด้
หมูอะไร ไปกระโดดแล้ว ว้าลูก
น้ำไหมห้อยน้ำไหม โอ้ยลูก เอามันให้กินกับบุหรี่บ่
เอามันเนี่ย
เอาไว้ใหญ่นะฮะมัน
เอาหน่อยลูก
กินบ่กราบนะฮะ
กูให้มากินน้ำเนี่ยไปให้มากินน้ำเนี่ย ให้มากินน้ำเนี่ย เอาเขาเนี่ยให้มาหน่อยไป ให้มาหน่อยเด้อ
เรียกมาไปมันอยู่ใช่มาน่ะ ห้องเด้อ มาหน่อยก็ตัดเกิดขนาดบ่มันอยาก ไม่ได้ร้ายถึงเป็นเดือนแล้วบ่อยาก
มันแห้งเขาจกเอา ลมแห้ง
เนาะคือลม ขึ้นนี่เป็นขึ้น
เพิ่งมาแห้งเลย ตรงแรก
ยังกระปุกกระปิกขนาดทางนอกกูอ้าว จังเสียว่ะ
อุชานอนมาได้ยันลม
ไป
คือ
นะจ๊ะ
อยู่ที่นอนเราเป็นอะไรดีกว่า
อืม ป้าผู้ใหญ่ก็ได้
ใหญ่แล้ว
ยึดผู้ใหญ่มันจะเออ
ไอ้คือสีนอนว่าลมมาอย่างว่าอย่า
เอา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 มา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 
เป็นมันผู้ใหญ่มันมันขาดไปได้เลย
ตัวให้
เห็นเลยบ่โซนรับได้มือสาวว่า
เออร้านมาม่าหมดแล้วแบบนี้ อืม เห็นหัว หัวจะบัน บ่มาแล้วว่ะ
เนยนะ
อืม เราเห็นมือเราอยู่ได้สูงสำนึง
เราก็บอก
อืมจำนี่ได้ป่ะ
ตาบาย
อืม เอาเก่า เอากับมือเอากับศอก
ทำมาเบิ่งหนังนะบอก
บ่ มาเอารถเอาเมื่อ เอารถมาเข่ายามคืน กันเอารถมาเข่า อันเช้าน่ะมาบักขี่ไปหามึงซ่า
ทำเป็นจ้ะ
ได้ต้องขี่เหรอ
อืมเราไปขี่เป็น
ถ้าไม่สร้างไม่ใช่
มันไปทางเหนือผม ได้ช้ำทีแล้ว แล้วป้ามาให้ลูกแม่เจอยัน เขาบอกมึงอ่ะไม่ใช่ของเมื่อ
หอยหอย เอาไม่เอาหา
ในพ่นแล้วครับพี่เหรอ เป็นหาละ
บอก มันเป็นคนที่นะครับ จะพูดนี่แหละ
เอาอยู่ป่ะ
อร่อยมาก
คุยหัวเสียงสูงหอยอ่ะ
อืม
บัวไปกินเนาะ ชื่ออยู่
ถ้างมกับพ่อจะกินโยงหอยอ่ะ
งมมาบ่นี่
อืม
ผัดนะพี่ต้มน่ะ
เดี๋ยวเอาไปไหม
เนี่ยคนประทานห่างนี่
ผมหลอกขึ้นมาเรื่อย
ข้าวขอทานมาปิ
หอดดอนเครื่องหอ
จกเข้าปาก
เจ้าของกลับกันที่นี่อยู่
อืม ขันเอา อืมจกในปาก
มาลายอะไรเนี่ยยามน้ำขึ้นมาหอดแล้วมันลงขึ้นมาปั๊มๆเลย
อืม มันจะโลขึ้นมา
อืม
ไปฮุบไปโลดกันน่ะ
อืม
ก็บุเห็นว่าเขาไปฮุบเนาะ
เอาไปปล่อยน้องเลยนะ มือ
พักเข้ายังอ่ะคนเนาะบ่อยาก
อืมยก จับในปากนะเขาไปเลย แม่แม่แล้วแบบ
ปัดห้อยมาตัวกัน
ต้องรับตาลเพราะ เอาเอาเขาอยู่ฮะมันเดียวเนี่ยกินแค่ลูกกินแค่หมกคนก็มี เอาพอออมมาเก็บ กูลูกแม่ อยู่ตกตังนะ อืมกินแล้วจะใหม่แล้วไป
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเบิ่งเบิ่งสิเอาให้เอาให้ไหมเอาให้
มันใหญ่ฮะ
แม่เอาให้แม่เอาให้แม่เอาให้
โอ้ยอยู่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 ลูกอยู่
มันก็อยากจูบคือกันห้ามใหญ่ซะก่อนลูกมันสิกุดเขาคอ
อ่ะอ่ะ
เฮ็ดเฮ็ด
มาเห็นนี่แหละบอกไปเสียเหตุนะ
อืม
อ้ายเลย
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดอันนี้ทิมทิม เบิ่งมึงมาไปเบิ่งมาไป ไปมันก็โพดทำเด็ก ทำเด็ก ทำเด็ก
บ่ได้ แตงให้แตงให้
เบิ่งเบิ่งแม่เอาให้บักแตงให้ แตงหวาน เจ็บบ่ บ่มาเครื่องกัน
แกงหนูกินแล้วจะมา
อืมบ่เฮ็ด
ได้ละหอยน่ะ
เอามันเอามันเอามันค่ะ
มันหันบอก
อืมเอา
โอ้หัวนี่ได้อ่ะอ่ะ
เอามันเอามันให้มาได้ไหม
อ่ะกินกินกิน มันไปมาเด้อ อืม มันก็จะกินพอมันถึงได้จ้ะจะกินอย่างนี้ อันนั้นมันเขาเห็นอย่างไรเนาะ
คือบ่เห็นเก็บภาษีจักเทื่อ
เก็บแล้วเขาประกาศเก็บไว้
ประกาศแล้วเป็นอะไร
อืม ว่าจะเฮิงสองขีดขึ้นขีดขึ้นลัง
เนี่ยกูฉันจะเสียสินะ มืออื่นก่อนค่ะ เขาประกาศบอกกูไปยิน
มันเข้าแล้ว
อืมประกาศแล้วบ่
มันจะเป็นที่ผา
อืม
บ่บอกกูไปเสียตอนนั้นตั้งเขาก็ว่าบ่เสียฉันเสีย นะ
อย่าเฮ็ดลูก
กูก็ลูกแม่ลูกแม่
เออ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 
เจ็บเจ็บดีเพื่อนพ่อดิน น้ำพ่อบ่
ดินห้าวนะ
อืม
เอาบริเสียแพงไปได้ดอกพี่น้อง
อืม
มามา
ภาษีก็ สามสี่ร้อย
มามามาแล้วมามามา
ที่สว่างเลย ไปเก็บที่สว่าง
เออ
มาพ่อบ้าน
ทำมาคุ้มหมดจ้ะ
ถามมาก่อน
สามคุ้ม
อืม มันมึงประกาศได้ค่ะ
อืม
กูบริเสียแล้วถามหากับเพิ่นเสียอ่ะกูบริยินจะเสือ เราไปเสียอยู่แล้วคนสิ บริซื้อบริเสียเสียบริซื้อ
มันจะพาคออาจุบอาจุบ
พี่น้อง
จุบ
กินอยู่ก่อน กินมันอยู่ก่อน
เนี่ยมันกระจูบเป็นได้ อืมแซ่บป่ะ จุบ ยกจือมันจากจูบอาจุบ
ก่อน
ปากหน่อย
โอ้โหจุบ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 
เพลงจุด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 
มันจะบริกินแกงหอยแล้วมันวนบัด
เออฉันไปกินห้อยซับ ลูกบ่ใหญ่
คิดว่าคนไหน
หวานน้ำมันเนาะ มาไปเหี่ยวยังหวาน
จุบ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 
ชื่อมากบริวารเท่านี้ นั่นประเทศน่ะสิถึงที่โลกเขาแล้วอ่ะ เมื่อนี้แหละแล้วอ่ะ เอาก็หมักขึ้นไปนั่นน่ะ หวานก็
ตลาดทะเลกับบริไฟเนาะเนาะ
เออ ตั้งแต่ ที่รถก็บ่เป็น
เออจอดพ่วงเอาพ่วงก็เขา
นี่พี่น้อง เขาก็อยู่ที่คนประมาณเนาะ
อืม เรื่องเขากินมาม่ากินไข่ไปได้
โอ้เขาหมักกินนั่นเขาไม่ได้กินอยู่ที่เด้อ
ก็ก็ ก็ลูก ก็ได้ผูไปหามาผูไป มาเด้อ เดี๋ยวไปดูน้ำพอไปป่ะ อืมอืมอืมเดี๋ยวพอเอาหายลูกพอเอาหาย
โอเคโอเค เอาอย่างเอาอย่าง ล้างมือก่อน
เดี๋ยวไปเอาหามาเอาหา
บอกกันใหม่พี่น้องขอบคุณอะไรที่เข้ามาหาชมเด้อสบายดี
ไปไปหามาไปไม่จะไปไหวเลย